มาสามครั้งก็ถูกสองครั้งเจิมครั้งแรกก็ได้ยี่สิบกว่าใบที่วัดนี่นะมาครั้งที่สองอ่ะถูกรางวัลที่สี่ไม่รู้จะอธิบายไงเลยแต่ความเชื่อของคน
รอบแรกอะค่ะ เจิมที่มือไปถูกลอตเตอรี่ห้าใบเลยค่ะ
ครั้งที่แล้วมามากราบไหว้ขอพรอย่างเดียวกลับไปงวดที่แล้วก็ได้สองตัวตรงว่าจะขอสักสิบสองล้านครับถ้าได้สิบสองล้านจะมาถวายท่านสองล้าน
ก็ยังเป็นกระแสทางความเชื่อกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับการรับพรเจิมมงคลเปิดดวงเศรษฐีตำรับวัดดอนใหญ่โดยหลวงพ่อพระอาจารย์ช้างเจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ที่ท่านได้นำวิชาเจิมโบราณที่ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอลูกศิษย์สายตรงหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามมาอนุเคราะห์ญาติโยมเพื่อเสริมสิริมงคลและเพิ่มกำลังใจต่อการใช้ชีวิตโดยยึดหลักการคิดดีทำดีพูดดีเป็นฐานอันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีของชีวิตแหละครับ
ตั้งแต่เราทำคอนเทนต์เผยแพร่เรื่องราวของการเจิมโดยหลวงพ่อพระอาจารย์ช้างที่วัดดอนใหญ่เนี่ยนะครับยังไม่เคยมาสังเกตการในช่วงเช้าเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เขาจะจับบัตรคิวแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าหรืออีกสักชั่วโมงหนึ่งนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันว่ามีผู้คนมารอกันมากน้อยแค่ไหนสังเกตจากด้านหลังผมนี้นะครับก็น่าจะใกล้ๆหลักร้อยแล้วนะที่มารอคิวตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับจะลองไปพูดคุยกับพี่น้องที่มารออยู่ด้านหลังกันหน่อยนะครับว่าเขามากันตั้งแต่กี่โมงกันครับ
สวัสดีครับ มาจากมวกเหล็กครับสระบุรีครับที่
ออกจากพวกเหล็กกี่โมง
ออกมาจากมวกเหล็กตีสี่ครับ
ถึงกี่โมง
หกโมงครับมาครั้งที่สี่ที่ห้าแล้วครับ
สวัสดีนะคะ ชื่อกวางนะคะ มาวัดนี้เป็นครั้งที่สาม
แสวงชำนาญจิตรู้สึกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่มั้ง
จิตจุธาจงศิริค่ะ จากสมุทรปราการค่ะ เราศรัทธาค่ะ เพราะว่าเรามาแล้วเราแบบมันดีอะค่ะ มาแล้วมันดีจริง ๆ ถูกสามรอบแล้ว
สังเกตดูนะครับที่เข้ามานั่งรอภายในวิหารเป็นเซตแรกๆนะครับที่จะได้เจิมก่อนนะครับสวัสดีฮะลุง
สวัสดีครับ
อ่ะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออำนาจครับ
มาจากไหนฮะ
มาจากลาดพร้าวครับ
ถึงที่วัดดอนใหญ่กี่โมงครับ
ตีสี่ครับ
ตีสี่นะครับนี่คือคิวแรกนะครับของวันนี้นะฮะมาถึงวัดดอนใหญ่ประมาณตีสี่ครับบรรยากาศด้านหลังผมนะครับก็เป็นขั้นตอนของการแจกบัตรคิวนะครับใครที่ได้รับบัตรคิวไปเรียบร้อยแล้วก็สามารถลุกจากที่นั่งนะครับเพราะในบัตรนั้นเขียนกำหนดเวลาคร่าวๆนะครับสำหรับการเจิมไว้ด้วยนะครับท่านที่ได้บัตรคิวแล้วก็จะรู้เวลาในการที่จะเข้าเจิมกับพระอาจารย์
มาสามครั้งก็ถูกสองครั้งเจิมครั้งแรกก็ถูกหนึ่งหนึ่งได้ยี่สิบกว่าใบที่วัดนี่นะมาครั้งที่สองอ่ะถูกรางวัลที่สี่ไม่รู้จะอธิบายไงเลยแต่ความเชื่อของคนผมศรัทธาทางนี้อยู่แล้วไงผมชอบไปไหว้พระทำบุญที่ไหนผมไปมาทั่วไปหมดวันนี้เดี๋ยวจุดธูปก่อนเจิมก่อนแล้วจะไปจุดธูป
ครับ
อุทัยหงสรีครับมาจากกรุงเทพครับผมมาถึงที่นี่ตีห้าครับผมตั้งใจอยากจะมาเจิมมือเจิมหน้าผากครับผมอยากจะมีโชคมีลาภค้าขายดีๆครั้งที่แล้วมามากราบไหว้ขอพรอย่างเดียวครับผมกลับไปงวดที่แล้วก็ได้สองตัวตรงครับผมว่าจะขอสักสิบสองล้านครับถ้าได้สิบสองล้านจะมาถวายท่านสองล้าน
ได้ยินน้องเขาเล่าให้ฟังก็อยากมา เราอยากค้าขายดี อยากมีโชคมีลาภไม่สนใจหรอกค่ะ เราชอบแบบนี้ เราชอบของเรา ก็เลยบอกน้องเขาว่าถ้ามาชวนพี่ด้วยนะ อยากมาอีกอยู่ เดี๋ยวจะไปชวนลูกมาด้วยอยู่
และเมื่อถึงเวลา เก้านาฬิกาหลวงพ่อพระอาจารย์ช้างเจ้าวาดวัดดอนใหญ่ท่านก็ได้ออกมารับศรัทธาลงเจิมให้กับญาติโยมบริเวณหน้าพระแก้วมรกตภายในวิหารแห่งนี้ครับ
ครับ
คิวแรกเรียบร้อยครับ
ครับผม
ได้อะไรบ้างไหนนี่กำไรแล้วก็ได้เจิมธนบัตรนะฮะ
กำไร ครับ
เอาไปเป็นขวัญถุงเนาะ
ครับผมเย็นดีครับ <laughs>
เย็นดีนะ อันนี้คือคิวแรกนะฮะโอ้โหดูนะครับไปเรียบร้อยนะครับโอ้ไหนโชว์แบงค์หน่อยฮะโอ้นี่ รวยนะครับนี่นะครับแบงค์ร้อยเอาไปเป็นขวัญถุงเนาะโอ้โหยอดเยี่ยมเลย
ชื่อกวางนะคะ มาวัดนี้เป็นครั้งที่สามรอบแรกอะค่ะ เจิมที่มือไปถูกลอตเตอรี่ห้าใบเลยค่ะ ได้รับโชคเลยค่ะ ก็คือไหว้ขอพรปู่ท้าวเวสก่อน แล้วพอมาให้หลวงพ่อช่วยก็น่าจะสวมดวงเข้าไปเลยค่ะ รอบที่สองเอาที่ดินมาให้ท่านเจิม เจิมที่กระดาษปริ้นมาให้ท่านในทุนที่ปีที่แล้วกลับทักเข้ามาเลยค่ะหนูมีความรู้สึกว่าการที่เรามาเสริมดวงมันเสริมบารมีเราอะค่ะ ให้ใครเห็นแล้วรู้สึกว่ามันต้องตาหรือคำพูดเราก็จะดูศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยอะค่ะ เชื่อเรื่องเจิมกับลายมือมากๆเลยค่ะ บุญบารมีจากคนที่สวดมนต์มาทั้งชีวิตใช่ไหมคะแล้วมาเสริมเราแบบนี้มันก็ทำให้รู้สึกว่ามีกำลังใจท่านสวดให้เราเจิมให้เรา ก็คืออยากจะเชิญชวนมานะคะ วัดดอนใหญ่คลองแปดค่ะ
จริงๆแล้ววัดดอนใหญ่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราสักการะบูชาพระพุทธรูปคู่วัดท่านอยู่ด้านหลังนะครับหลวงพ่อปู่ดอนใหญ่ดีแล้วก็สักการะหลวงพ่อดำสำริดผลดีหลวงพ่อใจดีมั่งมีสีสุขในพระอุโบสถเงินในปทุมทองซึ่งก็เป็นที่มาของหลวงพ่อสามดีของวัดดอนใหญ่นะครับก่อนจะกลับบ้านไหว้ขอพรไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับที่วัดดอนใหญ่และพ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับเรียกว่าเป็นปางนั่งชี้นิ้วประทานพรองค์แรกของประเทศไทยนะครับก็ใครอยากจะมาแบบพิสูจน์เรื่องราวแบบนี้นะฮะก็มาได้นะครับที่วัดดอนใหญ่ลำลูกกาคลองแปดจังหวัดปทุมธานี